ครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการแพร่กระจายสด ด้วยมือถือ Android นะครับ
ครับผม
ทำให้เราไม่ต้องไปงอ iPhone
เออ
ตอบให้แน่
เอ้ย
ขั้นแรกเข้าไปที่เฟซครับ
เข้าให้ดูก่อนนะ
ผม
ให้ดูครับว่าเป็นหน้าตาแบบไหนมาจะ ยกหน้าตามัน
จะเข้าให้ดู ก่อนว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ
นี่ครับหน้าตาของมันมา
นี่ครับแพร่กระจายสดเนี่ย
ว่าบ่มบอก
มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย
ทำไงไปดูกันเลยนะครับผม
ส่วนนั้นเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับ คุณ ต้องมีไฟล์นี้ครับ เนี่ย EX File Explorer เนี่ย ขั้นแรกเราก็เข้าไปครับ
มาดู
เดี๋ยวผมเข้าไปเมื่อกี้เข้าออกก่อน แป๊บหนึ่ง เนี่ยแล้วกดตรงข้างบนเนี่ย เข้าไปที่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ตรงนี้ครับ แล้วก็ ไฟล์ ตัวนี้ครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ แล้วเข้าไปที่การแก้ไขบันทึกนะครับ เนี่ยเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรา กดไปที่รูปดินสอ แล้ว
มาแก้
มาแก้เนี่ย Galaxy Note 5 เนี่ยที่แรกก็จะเป็นชื่อของรุ่นโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Galaxy Note 5 นะครับ
ครับ
โน้ตห้า
เนี่ย
ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ
โจเก้า
นี่อะไร
เนี่ย
สามอัน สามอันแม่งก็ไปไกลเลย
สามอันเนี่ย ตรงที่ GT เนี่ย
นี่นะครับ
GT เนี่ย 95
พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็บันทึกไปนะ
เปลี่ยนเสร็จแล้วก็บันทึกเลยนะครับ
ก็ให้ไป
ผมขอ
เราอย่าเพิ่งก็ให้ไปลบเฟซเก่าก่อนนะลบเฟซออกนะ ให้ลบ
แล้วเราก็ลบเฟซออกนะครับ
บอกแล้วก็ดี
เราบอกแล้วก็ ตอนนี้
อ่านว่าไงวะ
อ่านว่าไงวะ รีบูต
เออ ให้กด reboot แล้วก็ โหลดเฟซมาใหม่นะ
ไปรีบูตแล้วโหลดเฟซมาใหม่นะครับ
ครับผมก็ขอจบนะ
ก็ขอกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ